สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคน ในคลิปนี้ ดูก่อนครับหยุดดูหยุดฟังก่อนครับ ในคลิปนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับทุกคนเลยครับ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ครับ ก็คือเดินทางไปไหนมาไหน ก็ให้ใส่หมวกกันน็อกครับ ไม่ว่าใกล้หรือว่าไกล ถ้าเหตุมันไม่เกิดขึ้นกับเองจริงๆแล้ว เองไม่รู้ดอกครับ นี่คือความเป็นจริงครับ ไม่ใช่ทำคอนเทนต์ครับ อันนี้คือความเป็นจริงที่ผมกลับจากขุนน้องหมาจรจัด ที่อยู่ได้หลายที่นี่แหละนะครับ ก็ถนนใหญ่ไม่เป็นไรครับ มาเจออุบัติเหตุชนหมาอยู่นี่แหละนะครับ ป้อมป้อมยามตำรวจทางเข้าวัดโสนันทารามนี่ ขากลับครับ ขากลับ นี่ครับ ถ้าผมไม่มีหมวกกันน็อกครับ ก็ไม่รู้ว่าป่านนี้ ผมจะเป็นตายร้ายดียังไง เพราะว่า พอชนตั้มหมาวิ่งตัดหน้าเองก็วิ่งมา ชนตั้มผมก็ล้มลงหัวฟาดพื้นกระแทกนะครับ ให้ให้บาให้เก็บตรงบ่าไหล่แล้วก็เก็บตรงขาครับ แต่รู้สึกว่าหัวนี่กระแทกพื้นอยู่ครับ แต่หมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกแบบนี้แหละครับ หมวกกันน็อกที่คุ้ม คุ้มเองดีๆนี่นะครับ ไม่รุดหัวหรอกครับ นี่แหละคือประโยชน์ของไปไหนมาไหน ให้ใส่หมวกกันน็อก อย่าไปชะล่าใจว่ามันไปไม่ไกลนะครับ มันก็ไม่ได้ยากดอกพี่น้อง ผมเป็นคนคนที่ชอบใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้ว นั่นแหละครับ เป็นคลิปที่มีประโยชน์ให้กับทุกทุกคนนะครับ ช่วยบอกลูกบอกหลานได้นะครับ เมื่ออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมานี่ มันก็ช่วยชะลอให้เองว่าเองกี่เก็บหนักหรือว่าหัวจีนอกพื้นนี่ มันก็ช่วยป้องกันได้ดีที่สุดเลย ก็คือหมวกกันน็อกครับ นี่คือประสบการณ์ชีวิตจริงที่ผมเจออยู่เดี๋ยวนี้ครับ ถ้าผมไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่ ก็ไม่รู้ว่าหัวสมองจะไปกระแทกพื้นพื้นถนนนี่กี่เก็บมากมายขนาดไหนก็ไม่รู้ชะตาชีวิตคือกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่ากับหมวกกันน็อกนะครับ อย่าลืมใส่เด้อนะครับ นี่แหละครับสำหรับเรื่องหมวกกันน็อกครับทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจขัน เขาจับหรือว่าเขาตักเตือนอะไรก็อย่าไปโกรธให้เขาเลยครับ ก็คือเขาห่วงชีวิตเองนั่นแหละพี่น้อง อืม เมื่อมีอุบัติเหตุมันคาดคะเนไม่ได้ครับ ว่าอะไรมันจะวิ่งมาชนเองตอนไหน ก็เหมือนอย่างกับผมนี่แหละครับ ขับมาดีๆแล้วก็เป็นคนขับรถไม่เร็วครับ แต่ผมเป็นคนชอบใส่หมวกกันน็อก อยู่ดีๆครับเขาก็วิ่งมาชนล้อหน้ารถเอง จนล้มเองก็ก็กระแทกไปกับพื้น นะครับนี่คือ สุดยอดของหมวกกันน็อกเด้อนะครับรณรงค์ดูคลิปนี้ก็ ช่วยแชร์ช่วยบอกกันต่อไปให้กับพี่น้องเองครับอย่ามองข้ามเรื่องความปลอดภัย และก็อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดให้กับตำรวจที่เขาจับเรื่องราวของหมวกกันน็อกครับมันป้องกันได้ดีที่สุดเลย ครับคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ครับช่วยแชร์กันไป นำครับนี่เหตุการณ์จริงไม่ใช่คอนเทนต์ครับผม เจ็บอยู่เดี๋ยวนี้ก็เพราะรอดตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็เพราะนี่แหละครับหมวกกันน็อกนี่แหละครับ สวัสดีครับทุกคน